สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 28 เดือน 4 2566 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของไก่เจ๊าผีเอริกเซ่นชี้ปัญหาทีม เสือใต้พร้อมปล่อยนาบี้ และก็เรื่องของหงส์เล็งเซนเตอร์แบ็กใหม่พร้อมแล้วไปฟังครับ ไก่เจ๊าผีเอริกเซ่นชี้ปัญหาทีมสื่อรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างทอมอนฮอตสเปอร์เปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยผลปรากฏว่าเสมอกันไป 2-2 ทำให้แมนยูยังอยู่ระดับ 4 มี 60 แต้ม ตามหลังอันดับ 3 อยู่ 2 แต้ม แต่แข่งน้อยกว่า 1 นัด โดยคริสเตียน เอริกเซ่นกองกลางของทีมแมนยูได้ออกมาชี้ปัญหาของทีมไว้ว่า ผมคิดว่าพวกเราผ่อนเกมลงไปและนั่นเป็นปัญหาของพวกเรา ผมคิดว่ามันเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่เกมที่ผ่านมาที่พวกเราเฉียบคมและออกนำแต่กลับไม่สามารถยืนระยะได้ ผมคิดว่าพวกเราสูญเสียพลังไปเล็กน้อย เสียการควบคุมทำให้พวกเราได้ความเชื่อและเกมดำเนินไปอีกทางหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่ดำเนินไปอย่างปกติ เมื่อคุณตามหลัง 2-0 อะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว พวกเราไม่ได้คุมเกมเพื่อตัดพวกเขาออกไป และมองโอกาสให้พวกเขาทำประตูแรก และเป็นจุดที่มอบความมั่นใจ ยังคงเหลือเกมอีกไม่กี่นัดให้ลงสนาม พวกเราต้องเดินหน้ากันต่อไป และนำความมั่นใจกลับมาเพื่อปิดเกมให้ได้ พวกเราต้องทำได้จบท็อปโฟร์ให้สำเร็จ แถมเอริกเทนฮากก็ออกมาเสริมการที่แมนยูเสมอไว้ว่า แน่นอนว่าเมื่อคุณนำอยู่ 2-0 แล้วจบได้ผลเสมอ มันก็รู้สึกผิดหวัง หลังโดนไล่มา 2-1 เราก็มีโอกาสที่จะทิ้งห่างออกเป็น 3-1 แต่เราทำไม่ได้ จากนั้นก็มาเสียประตู ดูรวมแล้วสกอร์ 2-2 ก็ถือว่าโอเค พวกเราไม่ได้ลงเล่นดีตลอด 90 นาที เอริกเทนฮากกล่าว เสือใต้พร้อมปล่อยดามี่ ไบเยิร์นมิวนิกได้เริ่มเปิดโอกาสปล่อยตัวแซมดาบี้ถ้าหากทีมไหนให้ราคาเหมาะสมในตลาดซัมเมอร์นี้ โดยทางดามี่เองไม่ค่อยพอใจกับสถานการณ์ของตัวเองในทีมไบเยิร์นสักเท่าไหร่ แต่สื่อดังระบุตอนนี้ยังไม่มีการหารือหรือพูดคุยกันระหว่างสโมสรและนักเตะในเรื่องที่เกี่ยวกับอนาคตหลังจบฤดูกาล โดยมีสัญญาไปจนถึงกลางปี 2026 ผลงานของแซมดาบี้ลงสนามไปแล้ว 12 เกมทุกรายการ ทำได้ 12 ประตูกับ 11 แอสซิสต์ หงส์เล็งเซนเตอร์แบ็กใหม่ ลิเวอร์พูลทีมจากอังกฤษได้เตรียมพร้อมเสริมนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยต้องการในตำแหน่งกองกลางไม่เท่านั้นแผนเซนเตอร์แบ็กก็สำคัญ โดยทางโนเอลมาติปจะหมดสัญญาในปีหน้า ส่วนเรื่องของโจโกเมสก็ยังไม่แน่นอน ที่สำคัญฟอร์มการเล่น 3 วันดี 4 วันไข้ นั้นจะเป็นผลที่ต้องเสริมเพิ่ม ถึงจะมีอิมลาฮิมากุนาเต้และเฟอร์กิลฟันไดแต่ก็ไม่ได้รับประกันว่าจะดีพอ โดยลิเวอร์พูลที่เล็งไว้มีด้วยกัน 5 คนก็จะมี ยอร์โก การาดิโอ จากแอร์เบไลป์ซิก อันโตนิโอ ซินวา จากเบนฟิก้า กอนซาโล อินาซิโอ จากสปอร์ติ้งลิสบอน แฟชู จากโตริโน และเยเลียนทิมเบอร์ จากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ถ้าหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ